ก็คลิปนี้นะครับผมพามาชมนะครับ ชุดรับแขกไม้ประดู่นะครับนะ โคตรสวยครับ ไม้ตัวนี้แดงแป๊ดเลยนี่ครับกระพี้น้อยครับชุดนี้ นี่มีนิดหน่อยครับ ก็ สวยงามครับเป็นเอกลักษณ์ของไม้ประดู่นะครับนะ ดูความโค้งนะครับผมความโค้งของหลัง ความโค้งของแขนครับ นี่ฮะ สวยๆเลยครับชุดนี้ก็เตรียมจัดส่งลูกค้าเนาะลูกค้าสั่งไว้นะครับนะ นี่ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็จะมีนะผมตัว โซฟายาว1ตัวนะครับนะแล้วก็เป็นเก้าอี้เดี่ยวนะครับเก้าอี้เดี่ยวแบบนี้4ตัวนะครับทั้งหมด1 2 3นะครับผม แล้วก็4นะครับผมแล้วก็มีโต๊ะกลางนะครับโต๊ะกลางจะเป็นไม้2แผ่นต่อนะครับนะ นี่นะโต๊ะกลาง1ตัวนะครับผมแล้วก็มีโต๊ะข้างๆนะครับผม ไว้วางน้ำเก๊กฮวยได้นะครับนะข้างๆนี่ <laughs> ได้2ตัวนะครับได้2ตัวนี่ฝั่งนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ โคตรสวยครับดูข้างหลังครับ นะข้างหลังก็ประมาณนี้ครับเป็นงานไม้ประดู่ทุกชิ้นนะครับ ไม่มีผสมเนาะ นี่ฮะวนให้ดูรอบๆครับวนให้ดูรอบๆนี่มุมนี้ก็สวยครับมุมนี้ก็สวย ถอยให้ดูทรงครับ อ๋ออย่างงามครับผม ถ้าสนใจนะครับผมสอบถามราคาทางแอดมินผมได้เลยนะครับนะ ราคาก็ สอบถามไปเลยนะครับเดี๋ยวแอดมินตอบให้นะครับในคอมเมนต์ก็ตอบนะครับเขาจะส่งเป็นรูปภาพไปนะครับก็กดดูในรูปภาพได้เลยครับจะมีรายละเอียดให้นะครับผม มีทั้งราคามีรายละเอียดนะครับนะกดดูได้เลยนะครับนะ นี่ วับโอ้สวยงามครับสวยงาม เดี๋ยวให้ดูแผ่นโต๊ะกลางนะครับ นี่ฮะ ไม้ประดู่2แผ่นต่อนะครับโต๊ะกลางสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้ สวยงามจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ